ลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมครับกู้เจ้าฝูงวันนี้ ศรีสะเกษเจอกับอุบลครับ อำเภอพายุกับอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับโน่นแหละทางไปช่องเม็ก ทางไปพัทยาน้อยครับ ทางไปพบสาวลาวใต้นั่นแหละ ออกอาวุธได้เลยครับยกสองแล้วครับ เกมยังไม่เปิดครับยังวัดระยะวัดใจกันอยู่ ยกนี้น่าจะมากขึ้นแล้วครับอาวุธ
แม่ฝั่ง เอ็ม สิบหก นี่ออกได้สองการเลยนะพี่อุทิศนะ แม่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
กาดจริงกาดหลอกหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามวยบางตัวนี่ชกกับมวยซ้ายนี่ไม่เป็นบางตัวก็เก่งกับมวยซ้าย ฉะนั้นนี่ออกได้สองการก็ถือว่าได้เปรียบครับ
วันนี้ก็ ทีมงานจากอุบลราชธานีก็มาเยอะนะครับ
โอ้ขวาแม่คืนด้วยหมัดซ้ายครับ เอ็ม สิบหก เอาซ้ายมาอีกแม่มงคลทรัพย์พยายามขยับครับแม่เกมเริ่มจะยั่วแล้ว
เอาละครับ แกได้ใหญ่กว่าด้วยครับพยายามเดิน ต้องปะทะแล้วครับ เอาละครับนี่การซ้ายสลับขวาแล้วครับ เอ็ม สิบหก วอุรชาครับ เอาละครับนี่ครับสับล่างไปก่อนครับ แต่จะโหลดให้เท่าๆกันว่างั้นเถอะ นี่ครับ เอ็ม สิบหก เอาแล้วครับจะพลิกซะหน่อยครับ ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ครับ ยังไม่หลงเหลี่ยมครับ
นี่พับนอกไปอีกทีหนึ่งครับ เอ็ม สิบหก ครับ นี่แข้งขวาไปมงคลทรัพย์แม่วงในไล่แขน แม่ข้อใครจะแข็งครับ
เอ็ม สิบหกแกก็ กดแขนเอาไว้เลยครับ
เวลาเราเดินไปโยกโยกโยกออกแข้ง
อาจารย์สายอยู่มุมไหนวะ
นะคู่ต่อไปก็เป็นพระจันทร์ฉายเพชรน้ำหวานนะครับ แล้วก็ออมเงินกับธีรพัฒน์ ตามด้วยเพชรลือชัยกับจงอางดำนะครับ
อาทิตย์พันหนึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูเกมยกยกที่สามแล้วครับครึ่งทางครับ ดูว่าใครจะออกอาวุธได้น้ำได้เหนือกว่าครับ นี่ครับความเยอะ เอาละครับนี่ครับมงคลทรัพย์ เอ็ม สิบหก นี่ครับดูเข่าในครับ โอ้ยแข้งขวาครับ เอ็ม สิบหก เอาคืนขวามา มงคลทรัพย์ นี่บวกด้วยหมัดครับ ต่อยขวาไม่โดนครับเฉียวไป เตะล่าง เอาคืน คู่นี้เดือดนะครับยกสามนี่ ของจริงออกมาแล้วครับ ดูครับเด็กตี เอาเข่าของมงคลทรัพย์ เอ็ม สิบหก เอาครับดูเกมนี้เกมยาวแน่นอนแล้วครับคู่นี้
ยกสามครึ่งทางครับ ไม่หนทางอีกยาวไกลพี่อุทิศ
เออนี่เป็นครึ่งทางมากันเถอะ ถึงโคราชแล้ว ยังเหลือสระบุรีอยุธยา เอ้าเบิ้ลแข้งมาสอง
โอ้ขวามาสองเม็ดเอาซ้ายคืนค้รับ
โอ ดีครับขวาทีหนึ่ง
ขวาไปอีก
โอ้วันนี้ มงคลทรัพย์มาดุเหลือเกิน อ้าวเอ็มสิบหกก็แม่โต้ดีครับ อ้าวโยกเข้ามาโยกเข้ามา เออสรีระ อาศัยสรีระใหญ่กว่า เดินเบียดอ่ะหลุดครับ เอ็มสิบหก มองคนซับมองคนซับเอ็มสิบหกอ้าวคนละเข่า เข่าใน เข้าขวาโอ้ ชาติวิวัฒน์แยกออกไป โยกเข้าไปต่อครับนี่มงคลทรัพย์ โอ้ ให้น้ำให้น้ำครับเพิ่มออกซิเจนครับ คู่นี้เดือดแน่นอนครับท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ประสานคู่มวยนะครับ อ่าเสี่ยวีนะครับ วีวอเพชรชลจันทร์นะครับติดต่อ เอ่อรับผู้บรรยายด้วยนะครับเสี่ยวีครับเชิญครับ แหมคู่ต่อไปก็พระจันทร์ฉายกับเพชรน้ำหวานนะครับเตรียมพร้อมนะครับ ตามด้วยออมเงินกับธีรพัฒน์และก็เพชรลือชัยกับจงอังดำนะครับ และก็เซวีวอเพชรลือจันทร์นะครับติดต่อรับผู้บรรยายด้วยนะครับ พี่น้องแฟนมวยทางอุบลก็มาเยอะนะครับวันนี้เซียนหน่อยวารินด้วยนะครับเเสี่ยช้างอาจารย์บอยอภิชาติ คุณแท้ตำแยผู้กองวุฒิเยอะแยะนะครับสารวัตรโลกเงิน เสียแหล่สอรวมพลังผู้การโกวิทนี่มาเห็นหน้าเห็นตากันทุกศึกเลยครับ พี่น้องแฟนมวยแฟนพันธุ์แท้ของเราครับ
มาต่อไปก็ยกสี่ยกสำคัญครับเอกหนึ่งครับ หนึ่งหมื่นครับ ขวาไป เอ็ม สิบหก วงในครับมงคลทรัพย์โอ้เสียบ ได้ใหญ่ครับฝั่งแดง
อาศัยความใหญ่เบียดกดนี่แหละเออเอาดูครับ เอ็มสิบหกก็โต้สู้ดีครับวันนี้ อ้าว ระวังนะครับเรื่องของกระจับครับตีให้สูงครับ แล้วก็อย่าเตะอย่าถีบให้โดนนะครับแม้ไม่ผิดกติกาแต่ก็ไม่ดีครับ แน่ เอาละครับนิ้วเทวดาชูเลย เอ้ยดูครับ เอาแข้งขวา ล็อกใน ดูครับใครตีได้ เอาละครับ
ยกสี่ยกสำคัญเกมมันต้องเปิดอย่างนี้ครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่าวัดกันไปเลยพี่อุทิศ
เออ
เดี๋ยวมาบ่นว่าแพ้ได้ยังไงครับฉะนั้นใส่กันให้สุดไปหยุดที่เสียงระฆังครับโอ้ยัดซ้ายมา
ด
ซ้ายูคืนครับ
สัญลักษณ์นิ้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ อ่า
ราคานี่คือสิ่งคาดการณ์ครับปัจจุบันนี้ต้องอาวุธครับ
เออ
ขวาไปเอาซ้ายมา
คาดการณ์เท่านั้นแหละ ความเป็นจริงอยู่ที่กรรมการนั่นแหละโอ้ย เอาวิ่งใส่เลย อ้าว ดูครับ เอ้ย เอาละครับเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ แม่เดือดจริงๆครับแม่เอกหนึ่งครับ ปล่อยมือปล่อยมือครับแม่
ดูดูนิ้วเทวดาดูนิ้วเทวดา เอาคุณมาผมไป ไม่ยอมติดหนี้คุณมาผมไป เอาดูครับ มงคลสามอัดด้วยแข้ง เตะยัดเข้าไป
ไม่อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับ
ห้ามยุบห้ามช็อตว่างั้นเถอะ ดูแล้วครับตอนนี้ เอา ดูครับชุดนี้ใครได้เออเอา ชุดนี้ใครชัด เออ
หมดยกที่สี่ครับแฟนๆ
โอ้ เสียวีนะครับทีมงานวอเพชรจันทร์ครับติดต่อล็อกผู้บรรยายด่วนเลยครับตอนนี้ครับ โอ้แต่ละคู่วันนี้ต้องยอมรับครับการประสานงานของสสิงห์ประภาและก็อาจารย์บอยอภิชาติด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้ต้องยอมรับนะครับการประสานคู่มวยนี่โอ้โห ได้เล่นทุกคู่นะครับ ต้องขอบคุณสสิงห์ประภาและก็ อาจารย์บอยอภิชาติส่วนหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ เอาละครับมาดูครับ ยกนี้ยกตัดสินแล้วรุ่งภูธร
แม่ยกห้ายกสุดท้ายไม่มียกหกแล้ว
เออเอาจับจับเท
โอ้อ้าว
เออ
ล้มทั้งคู่ครับ แม่กลายเป็นมวยถูกคู่ครับ โอ้ แม่คืนทำควันครับ
เอาละครับ เอ็ม สิบหกเดินตี เอา เอาไปแข็งแรงกว่าครับ
ต้องบอกว่าสองค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายสิทธิ์หม้อน้ำค่ายน้องเจริญการช่างคาถาดีด้วยกันทั้งคู่แต่เชื่อแล้วเกินครับคู่นี้นี่ต้องมีคาถาด้านละ
เอา
ดูว่าฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินจะด้านครับ
เออเอา
นี่วันนี้ก็ศึกดาวรุ่งเบญจลักษ์นัด birthday ก็ถือว่าพวกเราชาวมวยครับมาร่วม birthday ครับ พระครูเจ้าอาวาสวัดบ้านเสียวโอ้เทโอดีที่เบรกทันครับแม่
อ่าเอาละครับเบรกได้เบรกครับยั้งได้ให้ยั้งนะครับ
โอ้อาจจะมีภาคสองและคู่นี้ครับ การคัดสรรคู่มวยของสอสิงห์ประภาไอ้ลิ้นพิฆาต
อ่า อ่าแล้วก็อาจารย์บอยอภิชาติด้วยนะครับส่วนหนึ่งวันนี้
อ๋อไม่ธรรมดาครับ อาจารย์บอยนี่ก็ลูกพี่ของลิ้นพิฆาตอยู่แล้ว
เอาละครับ เอาละครับใกล้แล้วครับใกล้จะรู้ผลแล้ว เอ็ม สิบหกก็โยกเข้าไป โยกเข้าไป มงคลทรัพย์ก็
เกมช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย เอาละครับรอผลสักครู่ครับ จากสามชายผู้ให้คะแนนครับ คำตอบสุดท้ายครับ บทสรุปไปที่พายุศรีสะเกษครับทรัพย์มงคล สิทธิ์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทย